อ๋อ อะไรครับ นี่ครับต้องนี่นะมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ต้องวางติดกันเพื่อฉีดยา
มีพื้นที่ก็วางแบบนี้
ผมมีครับมีโอ้ต้องใช้ มี ทุกอย่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นด้วง
ตอนนี้ แต่ว่าเหมือนใช่ไหม
แต่ว่ากว่าจะทำได้เมล็ดนะครับท่าน
โอ้ต้องผสมใบร่องพวกนี้นะครับจะนูนหนาเห็นไหมจะนูนหนาหนานะลักษณะมันหลายลักษณะแต่ว่าใบจะบิดม้วนเนี่ย
ครับผม
นี่กำลังจะลงได้ครับทีนี้พวกนี้เนี่ยถ้าพวกนี้พอเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ยพวกผมเนี่ย วันที่10 กรกฎาคมครับ แต่ว่าคุณได้รู้ว่าของแท้แน่นอน
ต้องอย่างนี้
ของแท้แน่นอน
ครับผม
เม็ดละ60 กว่าบาทเลยเนี่ย
แหล่งที่เชื่อถือได้ แหล่งที่เชื่อถือได้
พอ เกสรพวกไม่ดีการลดต้นทุนเพราะว่าราคาปุ๋ยค่อนข้างแพงเพราะว่าแม่ปุ๋ยเราต้องนำเข้ามานะครับในส่วนนี้นะครับ
ครับในส่วนของนะครับการที่จะสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรนะครับในเรื่องของการเลือกซื้อต้นกล้า ปาล์มน้ำมันที่มีคุณภาพนะครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดเองก็มีการสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร
นอกเหนือจากนี้อันตรายนะ
เพิ่มเติมเนาะขออนุญาตนำเรียนท่านรองผู้ว่าเพิ่มเติมนะคะ
ว่าให้เรารีบประชาสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่ตลอดตอนนี้มีการอัปเดตข้อมูลแล้วก็ในส่วนของทั้งศูนย์นอกจากที่โอเค
เราจะมีสารวัตรเกษตรแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมวิชาการลงตรวจแปลงเพาะปาล์มน้ำมันของพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ค่ะทั้งหมด51แปลงที่ ทำขอต่อใบอนุญาตค่ะหรือแปลงเพาะใหม่ที่ได้ยื่นคำขอตามเอกสารหลักฐานต่างๆค่ะเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกษตรกรแล้วก็เจ้าหน้าที่แปลงเพาะหรือ ผู้ที่จะต้องเข้ามาจดทะเบียนก็จะมีเรื่องราวของบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรูปถ่าย1นิ้ว2รูปแล้วก็ใบรับรองสายพันธุ์ที่เป็นตัวจริงใบเสร็จตัวจริงเท่านั้นค่ะ ด้วยทางกรมวิชาการเกษตรแล้วก็เจ้าหน้าที่สาวเกษตรในพื้นที่ก็จะมีการ connection กับกรมวิชาการเกษตรว่า ใบ cer ตัวไหนที่ออกใบผ่านด่านมาแล้วบ้างเราก็สามารถเช็คทวนสอบทวนกลับได้ตามด่านตรวจพืชที่อยู่หน้าด่านของเราแล้วก็สนามบินต่างๆที่เข้านำเมล็ดเข้ามาค่ะ
ว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดกระบี่ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศนะมอบหมายให้ผม ลงมาพื้นที่สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับในฐานะประธานกนป.นะครับได้เดินทางมาตรวจราชการแล้วก็ได้ให้นโยบายในเรื่องของ ปาล์มคุณภาพนะเนื่องจากว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีการปลูกปาล์มมากแล้วก็มีโรงงานรวมถึงเกษตรกร นะครับที่ปลูกปาล์มจำนวนมากนะครับโดยเน้นย้ำให้ เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของปาล์มคุณภาพนะครับโดยเฉพาะต้นทางนะครับซึ่งเป็นเรื่องของเกษตรกร นะครับซึ่งมีการ ปลูกปาล์มนะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมของจังหวัดข้างเคียงนะครับ ที่เริ่มมีการปลูกปาล์มแล้วก็ได้มีการเพาะนะแปลงเพาะขยายพันธุ์ปาล์ม นะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปนะครับ ซึ่งในส่วนของจังหวัดกระบี่ก็มีแปลงเพาะที่ได้รับมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ที่ได้รับอนุญาตไปแล้วก็ประมาณ 56 แปลงนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากไม่ได้รับการรับรองเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การนำ เมล็ดพันธุ์ปาล์มนะซึ่งไม่มีที่มาที่ไปไม่มีคุณภาพนะครับ มาทำการเพาะ แล้วก็ถูกการันตีโดยมาจากจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นเมืองปาล์มนะครับ แล้วก็นำไปขายยังจังหวัดต่างๆนะครับก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยที่ไม่ทราบนะครับก็ไปซื้อนะครับกว่าจะรู้อีกทีก็คือกว่าปาล์มที่จะออกลูกก็ใช้เวลาประมาณ 3 ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ไม่ได้ผลผลิตนะครับที่มีคุณภาพนะครับ ตรงนี้ในวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เดินทางมานะครับ แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประธานสภาเกษตรกร ของจังหวัดกระบี่นะครับ ในการที่ว่า อยากจะสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับ ที่จะซื้อพันธุ์ปาล์มไปปลูกนะครับ ก็มีมาตรการมาตรฐานที่ทางกรมวิชาการเกษตรนะครับ รวมถึงสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ได้ทำโปสเตอร์นะครับ แผ่นพับนะครับ แล้วก็ทางโซเชียลนะครับ ในการที่จะ เน้น